Vegetables. ผัก. Beans. ถั่ว. Bean sprouts. ถั่วงอก. Potato. มันฝรั่ง. Sweet potato. มันเทศ. Cucumber. แตงกวา. Tomato. มะเขือเทศ <Onion. S 1> หอมหัวใหญ่เ e l ลรีขึ้นช่าย <Corn. S 1> ข้าวโพดกหลัำปลีพริกชี้ฟ้ามัช o o m ์ ห็ด pumpkin ฟักทอง lettuce ผักกาดหอม carrot แครอท garlic กระเทียม asparagus หน่อไม้ฝรั่ง cauliflower กะหล่ำดอก